เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับอย่างที่กราบเรียนดราม่าระดับประเทศ
อืม
สุดยอดดราม่าแห่งแห่งปีนะครับเห็นจะต้องยกให้การเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ค่ะ
รวบรัดตัดความเราจะไปเปิดใจบิ๊กหอย
ค่ะ
คุณธวัชชัยสัจจกุลซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สมัครนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับด้วยความเคารพจริงๆนะครับระดับบิ๊กหอยมีต้นทุนทางสังคมในแวดวงฟุตบอลอย่างน้อยก็ระดับหนึ่งนะ
ค่ะ เป็นที่รู้จัก
เป็นคนระดับตำนานอีกหนึ่งคนของวงการฟุตบอลประเทศไทยเมื่อวานไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวมันเกิดอะไรขึ้นไปเปิดใจคุณธวัชชัยสัจจกุลฮะ
วงการฟุตบอลไทย เปิดใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยครับ
อ๋อ
โอ้โหระดับบิ๊กหอยระดับบิ๊กหอยต้นทุนในสังคมฟุตบอลไม่ธรรมดานะไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร
เสียงยังยิ้มได้
นี่
ขึ้น
คุณดนัยก็พูดมาตั้งเกือบเดือนแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมเนี่ยได้ศูนย์คะแนนแล้วคุณรู้มาแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะใช่ไหม
ว่า
อืม
ใช่ป่ะถ้ามันใช่ไม่ใช่คุณดนัยคนเดียวกันนะที่เราคุยกัน
ใช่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 คนเดียวกันนี่แหละก็ผม
อืม <chuckles>
ไม่
ทำนายก็ผมทำนายแล้วผมก็ข้ามช็อตยังไงก็ไม่ได้และผมยังถามว่าแล้วบิ๊กหอยลงสมัครทำไมตอนนั้นก็ตอน
ตอนแรกก็ตอนแรกมันไม่มีคุณสมยศไง
ตอนแรกไม่มีคุณสมยศ
ใช่ไหม
อ๋อ ช่วงแรกตอนนั้น
ไม่มีคุณสมยศมาทีหลังเยอะนะฮะจริงๆแล้วนี่ไหนๆก็จบไปละ
อืม อืมอืม
อืม
ผมจะเล่าคุณดนัยฟังแต่จริงๆแล้วเรามีการพูดจากันตอนคุณสมยศเขาลงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีการพูดจามันก็อยู่ในวงการเดียวกันนะ
ครับ
อืม
เขาก็อยากจะชนตัวตัว
ค่ะ
อืม
นะกับกลุ่มของคุณวรวีเก่านะฮะ
อืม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 
ค่ะ
แต่เขาก็บอกพี่นะนะพี่พี่ถอนตัวไม่เหอะอะไรแบบนั้นอ่ะ
อ๋อมาขอให้ถอนตัวอืม
หรือไม่ก็มาอยู่กับผมก็ได้
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ผมก็บอกว่ามันไม่ได้หรอกเพราะผมลงไปตั้งนานแล้วทีมงานผมก็ไปอ้อนวอนเขามาลงอยู่ดีๆผมก็หนีไปเฉยๆมันก็คงไม่ได้
อืม
ครับ
อืมค่ะ
นะก็บอกกับเขาเขาคุยกันแล้วก็จบกันไปแต่ตรงนั้นน่ะ
บนความเข้าใจอืม
อือฮึไม่คือที่จริงจริงๆแล้วเนี่ยเอาละความได้เสียกันตรงนี้ในเรื่องของการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
โอเคทุกอย่างมันจบแล้วล่ะจริงผมก็ได้ฟีลลิ่งสงสัยมาระยะหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่จริงมันจบแต่วันที่ยี่สิบสองมกราที่เลือกสามสิบเสียง
ยี่สิบสองมกราที่เลือกสามสิบเสียงตัวแทนลีกภูมิภาคที่มีสิทธิ์โหวตนายกกันใหม่
นะ อ่ะ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อืม
เปลี่ยนตัวสามสิบตัวแทนของลีกภูมิภาคเป็นตัวชี้ขาดวันนั้นวันนั้นเขาเลือกกันได้วันนั้นรู้เลยว่าสมยศมาสมยศมาอืม
ใช่ ใช่ครับ รู้ครับ ครับ ครับใช่ครับเพราะว่าใครไม่ได้สารคือปกติมันควรจะมันควรจะเป็น เอ่อฟรีโหวตมากกว่านั้นนะฮะผมคัดค้านมาตลอด
อืม ค่ะ
อืม
ว่าข้อบังคับเขาระบุนะฮะ
ครับ ครับครับ
ห้ามมีการมอบอำนาจ
ครับ
เพราะการมอบอำนาจได้เนี่ยมันเกิดผลผลได้เสียในเรื่องการเลือกตั้งสองอย่างนะฮะ
อืม
คือหนังสือมอบอำนาจเนี่ยพอถึงเวลาเลือกตั้งโดยเฉพาะถ้าเลือกตั้งเล็กๆอย่างเงี้ยมันมันมีผลมากเลือกตั้งใหญ่ที่เขาต่างจังหวัดที่ไกลๆเนี่ยเขาซื้อบัตรประชาชนคุณบรรณัยก็คงเคยได้ยิน
ครับ ครับครับ ครับครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะ
ครับ
มันก็คล้ายๆกันแหละคือถ้าพูดถึงมีการมอบอำนาจเนี่ยผมก็คัดค้านเพราะข้อบังคับ
อืม
ยี่สิบสองจุดสี่ บอกว่าห้ามมอบอำนาจแต่ว่าผมก็ไม่ทราบผมไม่ได้โวยวาย
ครับ ครับ โอเค
กับทางด้านของกกตทางด้านของท่านพลเอกสุรวุฒิว่าอันนี้ไม่ได้
โอเค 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 โอเค
แต่ว่าเขาก็ดันออกมาเรื่อยเมื่อดันออกมาแล้วเนี่ยพอมันมีการมอบอำนาจเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เกิดได้อันนี้ผมไม่ได้เห็นว่ามันเกิดจริงไม่จริง
ครับ ครับ ครับ
การซื้อขายใบมอบอำนาจนะฮะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็การใช้อำนาจอิทธิพลซึ่งเป็นบารมีของใครของมันเหมือนกับผมมี
ครับ
ผมก็มีบารมีเก่าของผมฐานะคนทำฟุตบอล
ค่ะ
อืม
ท่านพลพลตำรวจสมยศท่านก็มีบารมีเก่าของท่านในฐานะที่เคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าผู้บัญชาการตำรวจของทุกจังหวัดเนี่ยท่านตั้งมากับมือ
อืม
อืมอืม
นะฮะ ทีนี้ตั้งมากับมือท่านบอกพวกนั้นก็บอกลูกน้องเก่าขอให้ช่วยหน่อย
อืม ครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะเขาก็ช่วยเข้าไปหาประธานสโมสร
ครับ ครับ
พวกเราคนไทยด้วยกันผมไปหาคุณดนัย
อ๋อ
ครับ
บอกคุณดนัยช่วยช่วยนายผมหน่อยนะคราวนี้คุณดนัยก็ไม่ปฏิเสธกันตรงๆเราเราอยู่ต่อหน้าอ้าวพี่ใหญ่ผมช่วยผมช่วย
ครับครับ
ค่ะ
ถ้าท่านช่วย
ครับ
ช่วยเซ็นใบอำนาจมอบอำนาจที
ครับ
ทั้งทั้งที่การลงคะแนนเป็นการลงคะแนนรับ
อืม
ครับ
เมื่อพูดกันต่อหน้ามันก็หนีไม่ออกไอ้เรื่องของแถมอย่างอื่นเลยเราพูด
ค่ะ
โอเคโอเคเอ๊ะ
ถึงไปเราไม่เห็น
อืม
บิ๊กหอยพูดอย่างนี้กล่าวหาบิ๊กอ๊อดนะเนี่ย
ไม่ได้กล่าวหาผมพูดความจริง
อ๋อ <chuckles>
ก็จริงนะเขาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเก่ามา
<laughs> โอเค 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 โอเค
ค่ะ
นะฮะลูกน้องเขาก็ต้องช่วยเขา
โอเค โอเค โอเค
มันของธรรมดานี่ฮะ
อ่าอ่าอ่า
แต่การช่วยนี่ถ้าพูดถึงว่ามาขอกันเฉยๆ
ครับ
ไม่มีการเอาหนังสือใบมอบอำนาจให้มาเซ็นมันก็ต้องรับปากกันไม่ได้ส่งเดชในใจเขาอาจจะอยากเลือกผม
ครับ
มาผมคำนี้เลือกพี่หอยแต่ถ้าพูดถึงว่าระหว่างผบ.ตำรวจจังหวัดที่มันก็ใหญ่นะแต่พวกประธานสโมสรมันก็ระดับใกล้เคียงกัน
ครับ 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 ครับ
มันก็คงเคยพบปะทานข้าวอะไรกันมา
ค่ะ
โอเค
มั่ง
อืม
เวลาขอกันต่อหน้ามันก็ใครจะเป็นพิเศษอะคนไทยไม่มี
โอเค โอเค
อา
อยู่แล้ว
อืมอืม
สังคมไทยเป็น
นะฮะ
อืมอืม
แบบนี้อืม
พอมาถึงปุ๊บออกมามันก็จบมันก็มันมันก็แค่นั้นเองนะพอมันเริ่ม
อืมอืมอืมโอเค เข้าใจ
ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้
ครับ
อย่างอื่นมันก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ครับ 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 ครับแต่จะอย่างไรก็แล้วแต่จะใช้จะใช้แท็กติกจะใช้เทคนิคอย่างไรก็แล้วแต่
ค่ะ
พอถึงวันหย่อนบัตรทำไมระดับชื่อชั้นอย่างบิ๊กหอยแต้มเดียวก็ไม่ได้
มัน
ตอบตรงนี้อีกทีแต้มเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ
แปลว่าอะไร
ลองนะมันเป็นวัฒนธรรมของของไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะผมว่าทั่วๆไปในเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
อืม
มันมันต้อง มันอยากจะอยู่ในฝั่งผู้ชนะนะฮะข้อหนึ่ง
อืม
อืม
ข้อสองเนี่ยสมมติคุณนายอยากเลือกผมเนี่ย ก็ไม่เลือกไปทำไมพี่หอยเปลืองคะแนน
ยังไงพี่ก็แพ้อ่า
นะฮะ
เออ
นะยังไงก็แพ้เปลืองคะแนนข้อหนึ่งข้อสองในความระแวงเงียบๆของทางฝ่ายของคนที่ support คุณสมยศเนี่ย
ค่ะ
อืม
อาจจะมีเรื่องที่บอกว่าเฮ้ยไปทำไปเล่นไปเดี๋ยวกลุ่มเก่าซึ่งเขาอาจจะไม่ชอบอยู่แล้วจริงๆอยู่ด้วย
ครับครับครับ
ค่ะ
จะกลับมา
อ๋อครับ
ใจหนึ่งก็แค่เอาพี่หอยหน่อยก็ดี
ครับ
นะท่าทางดีนโยบายดีผลงานดี
อืม
แต่ว่าเอ๊ะพี่หอยดูท่าทางยังไงแกก็ไม่ชนะ
อือฮึ
อา
ไม่ชนะ
นะ
ไปเทคะแนนให้คน
ฮะ
เทให้สมยศดีกว่า
ชนะดีกว่า อืม
เออเทสมยศดีกว่าอันนั้นเป็นแนวคิดนะฮะ
นี่แหละ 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 เชื่อว่าตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มันแลนสไลด์ไปที่ผบสมยศเลย
ครับครับแต่ที่ผมประหลาดใจจริงๆก็คือว่าทางฝ่ายอำนาจเก่าเนี่ย
มีส่วน อืม
น่าจะแน่นกว่านี้นะฮะคือ
ทำไมเหลือสี่เออ
เออนั่นน่ะมันก็แสดงว่าลึกๆเนี่ยถ้าไม่มีอำนาจบารมีเก่าที่คอยควบคุมกันอยู่เนี่ย จริงๆคนที่พวกเขาเก่าแล้วก็ไม่เอาเขาเลยเนี่ย
อืม
มันก็เยอะพอสมควรนะฮะพอได้จังหวะพับก็เทคืออย่างผมบอกว่า
อืม
ครับ
ใช่ในเรื่องใบมอบอำนาจเนี่ยจริงๆมัน work
ครับ ครับ ครับ
เฉพาะตอนจัดสามสิบเท่านั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนเลือกตั้งเมื่อวานนี้เนี่ยพวกดีหนึ่งพวก
มัน
ที พี แอล ผมว่า
เทมาหมดเลย
เรื่องยิ้มยิ้มคุณขอมามากกว่า
อ๋อค่ะ
อืม ซึ่ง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 ปรากฏการณ์อย่างนี้มันคล้ายกับที่เกิดขึ้นในสมาคมเทนนิส ที่ที่มามืดเนี่ยน็อกมืดคุณสวัสดิ์ลิปตพันลบจนหน้าแหกกันไปเลย
เออ เออ
หมอไม่รับเย็บอยู่ตอนนี้นะ
ก็ผมว่าเรื่องเทนนิสนี่
อาการดีก็แสดงว่าแสดงว่ามันซ่อนปัญหาอยู่ในตัวมันเยอะ พอได้จังหวะก็แสดงตัวตนเลย ดังนั้นดังนั้นฝั่งโค้ชหลังฝั่งขั้วอำนาจเก่าจึงเหลือแค่สี่เท่านั้นเองถูกไหมฮะ
ฮะ ใช่ครับใช่ครับใช่
อืม
อืมอืม
ใช่อันนี้อันนี้มันเป็นสิ่งที่มัน หลังๆเนี่ยพอหลังๆนี่ผมก็ ตบปากตัวเองเหมือนกันที่ไปพูดกับคุณดนัยอย่างนั้นที่คุณดนัยว่าผมมองโลกสวยผมบอกผมไม่เชื่อนะว่าสิ่งที่คุณดนัยพูดแต่ผมรู้นะคุณหมายความว่าอะไรนะฮะแต่ผมไม่เชื่อมันจะเกิดได้จริงเฮ้ยเพราะว่ามันเกิดได้จริง
และในที่สุด
ผมยังนั่งขำตัวเองอยู่เลยนะ
มันเป็นไปอย่างที่ผมถามข้ามช็อตวันนั้นเป๊ะทุกอย่าง
อือใช่
วันนั้นวันนั้นผมถามก่อนการเลือกตัวแทนสามสิบลีกภูมิภาคเสียด้วยซ้ำไปจำได้หรือไม่
ใช่ใช่ผมจำได้
โอ้โห
ผมยังนึกในใจเลยคุณดนัยคุณไม่ใช่คนในวงการคุณจะไปรู้อะไรมากมายก็พูดกันไปพูดกันมาแต่จริงๆมันพิสูจน์ว่าคุณรู้
แต่ในที่สุด
โอ้ผลแม่น
จริง
แต่ในที่สุด
มาก
<laughs> ทีนี้ทีนี้ทีนี้เสียใจไหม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 
ค่ะ
ไม่หรอกครับคือจริงๆที่ผมเสียใจแต่ไม่ถึงขนาดมีอยู่เรื่องเดียว
อืม
คือ
คือระหว่างที่ผมต่อสู้และผมมาต่อสู้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าทำไม่ถูกข้อบังคับเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
แฟนบอลผม
อืม
นะหรือคนกลางหรืออาจจะมีการจัดตั้งที่ด่าผมมาในโซเชียลมีเดียเยอะนะฮะว่าไปรวมตัวกับคุณวรวีวันนี้เปลี่ยนสีจะมาวุ่นวายอยู่กับเรื่องขบวนการเลือกตั้งทำให้เขาเสียแล้วก็ว่ากันไป
ครับ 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 อืม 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 อืม
อืม
นะฮะ
อืมอืมอืม
จริงๆผมก็ไม่ได้โต้ตอบนะฮะ
ค่ะ
อืมอืม
แต่ว่านี่ผมก็จะตอบนะว่า
ครับ
อืม
งานผมต่อไปถ้าคุณดนัยอาจจะถามประโยคต่อไปคือจะทำอะไรต่อ
ครับ ครับ
ผมก็เตรียม เอกสารไปขึ้นศาลว่าผมโดนคุณวรวีฟ้องนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
หมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายยี่สิบล้านซึ่งศาลนัดประมาณต้นเดือนมีนา
ค่ะ
ผมก็ยังไม่ได้ไปดูอะไร
อืม อือหือ อือหือ
อ้อมี
เพียง
อือหือ
คดี
แต่ว่าไปเตรียมเลือกตั้งอยู่ครับนี่ก็ต้องเตรียมไปขึ้นศาลไม่มีแล้วครับเรื่องที่เขาพูดพูดกันไม่มีผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
อือหือ ฟังฟังไปฟังมานี่สุดช้ำเลยนะ
วันนี้
ทีนี้ทีนี้เสียใจไหมกับผลเลือกตั้งคำตอบคือไม่เสียใจ แต่ถ้าจะเสียใจก็คือเสียใจเสียงก่นด่ามาในโซเชียล
ก่อนหน้า
คำถามต่อไปคือเสียหน้าไหม
เออ
เสียหน้าไหม
จริงๆมันก็ ไม่มากนะฮะเพราะว่า มันมีที่มาที่ไปเหมือนกันผมไม่ใช่ว่าไม่มีราคาซะเลยเหมือนอย่างที่ผมเรียนคุณดนัย
ครับ
นะฮะผมเรียกลาพบกับคุณสมยศหลังจากที่ท่านลงสมัครแล้ว
ครับ
สองต่อสอง
ครับ
นะฮะก็ถือว่า
ค่ะ
อือหือ
ผมก็มีราคาพอสมควร
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าผมต้องปฏิเสธนะฮะคำชวนของท่านเพราะว่า
อืม ครับ
มันมีเงื่อนไขอื่นอีกเยอะแยะซึ่งผมอยู่ดีๆอย่างผมไปเชิญคุณกล้าณรงค์มาเนี่ยมาเป็นอุปนาย
ครับ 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 ครับครับ ครับ
ค่ะ
กนะอยู่ดีๆผมหนีไปอยู่คุณสมยศ
เออ
ครับ
ผมพบกับเขามาตั้งแต่ หนุ่มๆเป็นผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแต่งงานเขาเนี่ยเราจะมองหน้ากันได้ยัง
โอเค ครับ ครับ ครับครับ
มันตอบยาก
ไงอ่ะ
ใช่ค่ะเข้าใจ
ใช่ไหม
เอาเอาเอาเข้าใจเข้าใจ
สถานการณ์นั้น ค่ะ
เข้าใจ เอาหน่าเอาหน่าบิ๊กหอย เดี๋ยวมีโอกาสจะไปนั่งจับเข่าคุยเปิดใจอีกรอบ วันนี้เอากันแค่นี้ก่อน
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณมากครับแล้วยังไงก็ขออภัยคุณดนัยด้วยไปพูดจาคล้ายๆเออเดี๋ยวไม่ใช่ยอมรับวันนี้ยอมรับกับไปแพ้คุณถูก
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะบิ๊กหอยค่ะ คุณธวัชชัย สัจจกุลนะคะ
พักอย่างรวดเร็ว